เออเขียนไป
C
สิ
C O
เดี๋ยวอันนี้อันนี้มัน ปลาไม่มีกระดาษแล้วใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีอีกไหมอะกระดาษ
ที่ไม่ออกช่วยที่จังเลย
เดี๋ยวไปลบออกนะขอบขวนเนี่ย
เออ ประวัติ
สถานที่สำคัญ เนื้อเรื่องก็มีแล้วนี่พอแล้วนี่ไม่มีกระดาษแล้วเนี่ยเก็บ มาเก็บยางลบมันด้วยยางลบไปในกระเป๋านี่นะ เก็บสีด้วยลูกจัดจัดตารางสอนว่าย่าจะอยู่เป็นเพื่อน
ไม่ต้อง
ทำไมไม่จัดอ่ะ จัดให้เสร็จดิ
ไปเลย
จัดป่ะ
อ้าว
พ่อเขาอยู่เดี๋ยวพ่อยังไม่นอนเอาของนี้ไป
ก็พอถ่าย
พ่อยังไม่นอนเนี่ยย่า